ครับ ขอสวัสดีปีใหม่และอวยพรปีใหม่ของพวกเราทุกคนนะครับ ขอให้เราทุกคน live stronger live healthier แล้วก็ live longer นะครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กรุณาติดตามชมรายการจับเข่าคุยหุ้นของเรา ในเทศกาลปีใหม่นี้เป็นปีมังกรทอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจทุกอย่างเลยค่ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของสำหรับการลงทุนของทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดได้ตามประสงค์ทุกประการครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะขอบคุณสำหรับการติดตามรายการจับเข่าคุยหุ้นนะคะ ปีนี้รับรองว่าเราจะมีสิ่งดีๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แล้วก็การแนะนำหุ้นที่สามารถนำไปใช้งานได้นะคะ หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีปีใหม่ลูกค้า เค เค พี ทุกท่านนะคะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ ขอให้ลงทุนแล้วก็ประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ
ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะครับ และขอให้ปีหน้านั้นเองเนี่ยประสบแต่ความสำเร็จทุกสิ่งที่ท่านจับรวมถึงคิดถึงเลยครับ
สวัสดีปีใหม่ ปีมังกรทองนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี คิดอะไรก็สมปรารถนา ใครที่ลงทุนแล้วปังอยู่แล้วก็ขอให้ปังยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครยังดอยอยู่ก็ขอให้ลงจากดอยโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ฝากติดตามรายการเศรษฐกิจนอกกราฟ รวมถึงรายการอื่นๆของ EDGE Invest กันต่อไปนะคะ โชคดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้ก็ขออวยพรให้นักลงทุนทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีพอร์ตการลงทุนนะครับ ที่กำไรขอให้เขียวๆทุกคนนะครับ